<laughs> ทุลักทุเลนิดนึงนะคะ คืออันเนี้ยจริงๆแล้วอ่ะมันจะต้องได้ทอดนานแล้วนะคะ ประมาณสัก เวลามันหมดไปตั้งแต่20 นาทีที่แล้วอะค่ะ แต่มัวแต่ว่าจะต้องมาถ่ายคลิปอัดน้ำมันแก้เรื่องน้ำมันวางของวางอะไรนะคะ ก็เลยทำให้มันบวมขึ้นมานิดนึงนะคะ ก็ เซตนี้นะคะ ก็คือเซตที่บวมขึ้นจากเดิมจำได้ไหมทุกคนว่าตอนที่เราทำให้เขาเป็นรูเนี่ยนะคะ รูมันใหญ่กว่านี้มากเลยเห็นไหมคะ ตอนนี้มันบวมแทบจะเบียดกันแล้วนะคะ แต่โชคดีที่เราวางไว้ห่างกันอย่างมีความปลอดภัยสูงสุดนะคะ เขาก็เลยยังไม่ติดกันนะคะ อันนี้ก็ลองรอไว้นะคะ ถ้าใครคิดว่าตัวเองจะทอดไม่ทันนะคะ แนะนำว่าให้เอาถาด กล่องไหนก็ตามที่เริ่มจะขึ้นแล้วนะคะ ไปพักไว้ในตู้เย็นช่องธรรมดาก่อนค่ะ ไปรอนะคะ เพราะว่าถ้ารอแบบที่ทำอยู่ตอนนี้นะคะ มันจะบวมขึ้นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูอีกกล่องหนึ่งกันค่ะ อันนี้สวยกว่าค่ะ กล่องนี้สวยกว่านะคะ คือบวมแล้วแต่ยังสวยเนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ขั้นตอนของการวอร์มน้ำมันนะคะ ค่อนข้างจะเสียเวลาสักหน่อยนะคะ ก็เดี๋ยวจะให้ดูนะ ตอนนี้น้ำมัน เดี๋ยวโฟกัสนิดนึง น้ำมันเนี่ยมันตกลงไป เพราะว่าพอดีเราหรี่ไฟไว้อ่อนมากใช่ไหมคะ สักแป๊บหนึ่งเขาก็ดับไปแล้วไม่รู้ค่ะว่าเขาดับไป ก็เลยต้องมาเปิดใหม่นะคะ แล้วก็เร่งอุณหภูมิขึ้นไปใหม่ เพราะว่าน้ำมันมันอุณหภูมิมันตกลงมานะคะ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 132 องศา ก็ถ้าจะทอดขาวเนี่ย จะต้องให้อยู่ที่ประมาณ 140 ถึงไม่เกิน 145 องศาค่ะ ถึงจะออกมาสวยงามนะคะ เดี๋ยวรอนิดนึงนะ ใกล้ละใกล้ละ พอมันเริ่มใกล้จะ 140 ก็คืออยู่ตรงกลางนะคะ ระหว่าง 100 เดี๋ยวนะ เลขจะอยู่ตรงกลางนะคะ ระหว่าง 130 นะคะ ถึง 150 เห็นไหมคะ อีกไม่เกิน 2 ขีดค่ะ ก็จะถึงแล้ว แล้วเราก็จะเริ่มหรี่ไฟลงนะคะ การทอดเหมือนกับว่าไม่มีอะไรนะคะ แต่ ในการอธิบายมันยากมากเลย <laughs> เดี๋ยวรอแป๊บนึงค่ะ อันนี้ใช้เสียงพากย์ไม่น่าจะดีค่ะ เพราะว่า บางทีมันไม่ทันจังหวะมันนะนี่ค่ะ ตอนนี้ขึ้น140 แล้วนะคะ นี่นะคะ 140 นะคะ เราจะเริ่มหรี่เลยค่ะ เดี๋ยวนะ ภาพจะเวียนหัวนิดนึงนะคะ แป๊บหนึ่งเพราะถ่ายคนเดียว นี่นะคะ ปุ๊บถ่ายถือขาตั้งกล้องไว้ก่อน นะคะ เราก็จะหรี่นะคะ หรี่ลงไปอีกค่ะ ตอนนี้เต็มเตานะ ให้มันเหลือวงเดียวอะค่ะ อ่อนที่สุดของเตาของคุณนะคะ เนี่ยค่ะอ่อนแล้วนะคะ อ่อนแล้วนะ ตอนนี้แทบจะไม่เห็นไฟเลยเห็นไหมคะคือมันอ่อนมาก นะคะเพื่อเลี้ยงอุณหภูมินะคะให้เขาคงที่ ตอนนี้ก็เกือบ150อีกแล้วเห็นไหมคะเหวี่ยงไปเหวี่ยงมา ไม่ถนัดค่ะ นี่ถ้าไม่ได้ใช้ไมค์อัดอะไรเงี้ยป่านนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ คือน้ำมันได้แล้ว แต่นี่แบบว่าบางทีเราก็ต้องมาพูดต้องมาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะมันก็จะแบบว่า เดี๋ยวรออีกแป๊บนึงนะคะ คลิปอาจจะยาวนิดนึงเพราะว่าอยากจะให้เห็นบรรยากาศจริงๆเลยว่า กว่าจะได้อุณหภูมินิ่งๆเนี่ยมันใช้เวลาเหมือนกันแต่จริงๆแล้วอ่ะถ้าเราไม่ได้อัดคลิปด้วยเนี่ยหรือทำงานอย่างเดียวนะคะมันก็ไม่นานนะคะ พออุณหภูมิขึ้นเราก็หรี่อ่อนลงแล้วก็คอยกวนให้อุณหภูมิเขาลดลงพออุณหภูมิของน้ำมันลดลงแล้วนะคะเราก็ค่อยๆหรี่ให้อ่อนอ่อนที่สุดเท่าที่เราจะพอทำได้นะ แล้วก็ดูอุณหภูมินิ่งๆไปสัก 2-3 นาทีถ้าเขาเข็มเขาไม่ขยับแล้วอะค่ะเขาแสดงว่าได้แล้วนะคะทีนี้ มันจะมีที่วัดอุณหภูมิอีกตัวหนึ่งนะคะทุกคนคงคุ้นเคยกันแล้วค่ะเพราะว่าช่วงโควิดนี้เราใช้กันเยอะมากเลย ตัวยิงนะคะเป็นตัวยิง นี่ค่ะ เป็นตัวยิงอุณหภูมิค่ะ เราก็แค่ใช้ยิงตรงนี้ค่ะกดตรงนี้ค้างไว้นะคะกดอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วเราปล่อยนิ้วออกนะคะมันก็ติ๊ดๆนี่ก็คืออุณหภูมินะคะทีนี้เดี๋ยวจะลองยิงให้ดูนะคะ ตอนนี้เขาบอกว่า135องศา เห็นไหมคะ135องศา นะคะก็ อยากจะบอกแบบนี้ค่ะจากประสบการณ์ตัวเองนะคะ คือถ้ามานั่งยิงอย่างเงี้ยบ่อยๆไม่ไหวค่ะ เสียเวลามากค่ะ อยากให้ยึด อุณหภูมิอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะเช่นอย่างเงี้ยตอนนี้เราทอดเราใช้เทอร์โมมิเตอร์สำหรับหม้อทอดนะคะเราก็ยึดอันนี้เลยนะคะไม่ต้องไปดูหลายอันนะคะเพราะว่ามันเสียเวลาค่ะนะคะทำขายนะกรณีทำขายนะคะเอาละ ตอนนี้ อุณหภูมิเริ่มใกล้เข้ามาที่140แล้วค่ะ ตอนนี้เขาอยู่ที่145อะไรประมาณนี้นะคะ เห็นไหมคะเมื่อสักครู่เนี้ย ที่ยิงอุณหภูมิให้ดูอะค่ะมันขึ้น135แต่ที่หน้าจออันเนี้ยมันขึ้นที่140กว่าๆมันไม่ตรงกันค่ะคนทำก็งงค่ะรับรองเลยค่ะเพราะฉะนั้นให้ยึดอย่างเดียว ตอนนี้140เห็นไหมคะ อันนี้เป๊ะแล้วนะคะ140องศา อันนี้นะคะอันนี้เกิน140มานิดหน่อยนะคะก็ถือว่าโอเคนะคะเราก็น่าจะพร้อมสำหรับการทอดแล้วค่ะ ตอนนี้อุณหภูมิได้ที่แล้วนะคะ กำลังรออยู่ในช่วง 2-3 นาทีแรกที่จะรอว่าตอนนี้เขาจะขยับอีกไหมนะคะเราก็มาดูอย่างนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะต้องหยิบโดนัทออกมาจากถาดนะคะ เพื่อที่จะมาทอดในกระทะนะคะเราจะต้องใช้แป้งนวลนะคะอาจจะใช้เป็นแป้ง กิเลนเหลืองบัวแดงหรือว่าแป้งขนมปังอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะคะในการที่จะมานวล เอามือเราเนี่ยมาจับมาถูกับแป้งก่อนนะคะเพื่อที่ว่าโดนัทจะได้ไม่ติดมือเรานะคะเวลาเราโยนลงทอดนะคะ อันนี้ก็คือการเตรียมนะคะ เดี๋ยวตอนนี้อุณหภูมิน่าจะนิ่งแล้วค่ะ ต้องขอโทษจริงๆที่มุมกล้องมันไม่ได้เพราะว่าถ้าเกิดว่าเอากล้องเนี่ยมาอยู่ด้านหน้าตรงนี้นะคะเพื่อให้เห็นตัวจอนี่นะคะ จะสอนตอนทอดให้ดูมันจะทอดยาก ร้อนนะเนี่ยอย่าโดนมันมากเนี่ย เนี่ยค่ะนิ่งมากแล้วนะคะตอนนี้เนี่ยค่ะวิธีการเลี้ยงอุณหภูมิค่ะ เท่าที่ลองทำมานะคะเตาเนี้ยเตาแก๊สโอเคในระดับหนึ่งเลยค่ะนะคะทีนี้รู้มาอีกค่ะว่าไปเสิร์ชหานะคะเตาไฟฟ้าที่มันควบคุมอุณหภูมิมีนะคะไว้เดี๋ยวจะหารายละเอียดใส่เข้าไว้ให้เผื่อใครสนใจใช้เป็นเตาไฟฟ้าแต่จะบอกว่ามันเปลืองไฟหรือเปล่าสิ นะคะแต่ว่าเขานิ่งคือเราตั้งอุณหภูมิได้เลยจะเอา140ตั้งไปเลย150ตั้งไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ โอเคค่ะหาวิธีได้ละ มุมกล้องมุมนี้น่าจะโอเคนะคะจะเห็นว่าตอนนี้อุณหภูมิในเทอร์โมนะคะ ประมาณ140องศาแล้วนะคะได้ละอันนี้คือการทอดแบบขาวหน่อยนะคะไม่ได้ขาวมากนะคะเอาแบบว่าสีอ่อนๆอ่อนๆนะคะสไตล์ญี่ปุ่นจ๋าเลยนะคะ นะคะเดี๋ยวเราจะ หยิบแป้งนะคะออกจากถาดนะคะ โดยที่ก่อนที่เราจะหยิบนะคะล้างมือให้สะอาดนะคะแล้วก็ นวลมือนะคะกับแป้งเลยคลุกลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ทำสองมือเลยนะคะเพื่อป้องกันนะคะบางทีก็พลาดนะคะ นี่นะคะ เราก็จะหยิบอย่างนี้ค่ะ พอเรามือเรา ถูกับแป้งแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวอย่าเพิ่ง โอเคค่ะทุกคนเตรียมตัวจะทอดแล้วนะคะเราจะตั้งนาฬิกาจับเวลาไว้ที่ประมาณ1นาที30วินาทีนะคะในการทอดแต่ละด้านนะ เดี๋ยวมันอาจจะไม่ได้เป๊ะขนาดนี้นะคะมันจะอยู่กับที่ว่า ในการทำงานของเราในแต่ละรอบด้วยนะคะก็แค่เป็นตัวเตือนให้เรารู้ว่าถึงเวลาที่จะต้องพลิกกลับด้านโดนัทได้แล้วนะคะประมาณนี้ค่ะทีนี้วิธีการนะคะก่อนทำงานนะคะเราจะวาง ไอตัวนาฬิกาเนี่ยไว้ใกล้ๆมือนะคะ ที่ให้เรากดได้ง่ายๆเนาะแล้วเราก็จะหยิบขนมขึ้นมาค่ะ มือนวลแป้งก่อนนะคะ ม้วนแป้งนะคะเราก็หยิบขึ้นมานะคะเขาจะเต่งมากเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเห็นไหมคะเขาจะเต่งมากตอนนี้ก็จริงๆฐานนี้อย่างที่บอกค่ะคือเขาพักนานไปนิดนึงนะคะเขาก็จะมีความบวมๆฉุๆนิดนึงนะคะเดี๋ยวจะลองวัดดูให้ว่าถึงกี่เซน เนี่ยค่ะเกือบ6เซนเนี่ย5 ครึ่งเนี่ย เห็นไหมเนี่ย ประมาณ5 ครึ่งนะคะ ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวจดเอาไว้แล้วกันนะคะ ประมาณ5 ครึ่งเราก็จะใช้วิธีนี้นะคะ คว่ำเขาลงนะคะจับอย่างนี้นะคะ แล้วก็คว่ำลงค่ะเดี๋ยวมาดูกันค่ะ ช้านิดนึงนะคะในการอัดคลิป ทำเองโยนลงไปแล้ว <laughs> นะคะคว่ำลงไปอย่างนี้นะคะ เบาๆนะคะเขาจะไม่มีพลายน้ำมันขึ้นเลยนะคะเขาเรียกพลายน้ำเนาะ อุ๊บไปโทษทีมือไปโดนขอบหม้อ จับกดเวลาได้เลยนะคะให้เวลามันเดินเลย เดี๋ยวจะทอดครั้งละ6ชิ้นก็แล้วกัน เพราะว่าที่ทำขายอยู่อ่ะกล่องละ6ชิ้น ก็คือเหมือนกับว่าเราทอดครั้งละ1กล่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่นะคะ เราก็รอนะคะแล้วเราก็ใช้ตัวตะเกียบนะคะ สร้างรูในโดนัทให้มันกลมๆสักหน่อยนะคะบางทีมันติดกันเนาะบางทีเราพักนานมันก็ติดกัน เราก็ เจาะลงไปนิดนึงนะคะให้ แล้วก็หมุนๆอย่างเงี้ยค่ะให้เขาเป็นรู เท่าที่จะพอทำได้นะคะ นี่นะคะแล้วก็พยายามอย่าให้โดนัทเนี่ย ไปอยู่ชิดกับขอบของภาชนะที่เราใช้ทอดนะคะเพราะว่าถ้าอยู่นานๆนะคะ มันจะทำให้ โดนัทเรามีสีเข้มขึ้นตรงริม ยังคอยดูอุณหภูมิไว้นะคะ ตอนนี้เวลาก็1 จุดเท่าไหร่ มองไม่เห็นซะอีกค่ะ เหลือ7วิค่ะโดยประมาณนะคะ เราจะไม่พลิกกลับไปกลับมานะคะเราจะปล่อยให้เขาลอยเท้งเต้งอยู่ตรงนี้ค่ะ <laughs> นี่นะคะเราก็กดก่อนหยุดนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะพลิกกลับนะคะ ทีนี้โดยส่วนตัวเองต้องมีตัวช่วยค่ะเพราะว่ากลัวพลิกเขาแล้วก็ ทำให้มันพลิกไม่ได้นะก็จะใช้วิธีนี้ค่ะ ปั๊บมานะคะ ปั๊บโอ้ยเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะมันเป็นอย่างเงี้ย ปั๊บมานะคะเขาก็จะเหลืองๆ โอ้ย โอ้ย ไม่ถนัดค่ะ ไม่ถนัดค่ะทุกคน ปกติ ทำไม่ต้องถ่ายกล้องไง นี่นะคะ ต้องอยู่มือขวาค่ะ ปั๊บ นี่ค่ะ เข้มขึ้นนิดหน่อยนะคะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวดูอีกรอบนึง เนี่ยค่ะ เราก็กดเวลานะคะ แล้วก็คอย พาให้เขา วนให้ทั่ว กระทะนะคะ อย่าให้อยู่นิ่งๆตรงขอบภาชนะเนี่ยค่ะ เขาจะใหญ่ขึ้นเห็นไหมคะ ใหญ่ขึ้นมากเลย ยิ่งถ้าเราพักนานนะคะ แป้งแบบถูกพักนานๆแล้วมันจะใหญ่ขึ้นมาก แต่มันก็น่ากินนะคะ อันนี้คือในจอในกล้องนี่นะคะ สีจะเหลืองหน่อยนะคะ ตอนนี้ใช้กล้องเรียวมีสะถ่ายนะคะ อันนี้ปูดไปอย่าไปเจาะนะคะ ปล่อยเขาเป็นอย่างนี้ค่ะ แต่สมัยก่อนไม่รู้ค่ะ เจาะปึ๊กเข้าไปน้ำมันเข้าไปค่ะ อมน้ำมันค่ะ ปล่อยมันไปเลยค่ะ มันจะเป็นเนื้องอกอะไรยังไงก็ไม่เป็นไร ข้อสำคัญนะคะ เราจะต้องทอดนะคะ พอได้เวลานะคะ เราอาจจะพลิกขึ้นมาดูนิดหน่อยนะคะ ตอนนี้น้ำมันมันความร้อนมันขึ้นนะคะ เราก็หรี่ค่ะ เพราะสังเกตจากตรงไหนไหมคะ พายน้ำมันที่มันขึ้นมาเนี่ยค่ะ เป็นตัวบอก หรี่ให้เล็กเลยนะคะ นี่นะคะ ในคลิปอาจจะอัดแบบผิดพลาดบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ เพราะว่า ต้องดูทั้งขนม ต้องดูทั้งจอมือถือเลยว่า ผู้เรียนเห็นภาพหรือเปล่านะคะ แล้วอุณหภูมิเป็นยังไง เอาขึ้นแล้วเนี่ยค่ะ เวลาขึ้นก็ขึ้นเร็วมากเลย เดี๋ยวรอให้นาฬิกามันครบเวลานะคะ เดี๋ยวทุกคนจะไม่ยก เดี๋ยวจะไม่ยกตัวนี้ขึ้นมาแล้วนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้เสียเวลา สิ่งที่เราต้องเตรียมต่อนะคะ ก็คือ ที่ตักค่ะ โอเค เราก็ปิดซะนะ แล้วเราก็ จิ้มเทสดูก่อน ลองยกขึ้นมาดูสักด้านหนึ่งก่อนว่าสีเขา ใกล้เคียงกันไหม สองด้านเนี้ย เนี่ยค่ะ เราก็ดูว่าสองด้านเนี้ยสีใกล้เคียงกันไหม อันนี้ใกล้เคียงกันนะคะ เราก็ตักเลยค่ะ โอ้ยไม่ถนัดค่ะ <laughs> นี่นะคะ โกยมาค่ะ โกยมา ปึ๊บ นะคะ แล้วก็สะบัดนิดนึง ให้พอน้ำมันมันแบบว่าไม่ลงมากแล้วนะคะ เอาละ เดี๋ยวขอขยับกล้องให้ดูนะคะ ว่าวางไงนะคะ อย่างนี้นะคะ ปึ๊บ เห็นไหมเนี่ย ปึ๊บ นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือการทอดแบบให้สีอ่อนๆนะคะ คุมอุณหภูมิให้อยู่ที่ 140 ไม่เกิน 150 องศาเซลเซียสนะคะ สีทั้งสองข้างจะต้องใกล้เคียงกันนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ สีทั้งสองข้างใกล้เคียงกันนะคะ เห็นไหมคะ แล้วเส้นตรงกลางที่เป็นสีขาวๆเนี่ย ไม่เป็นไรนะคะ คือการทอดที่ดีต้องให้มีเส้นตรงกลางนะคะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่นะคะ นะคะ เราก็จะให้เขาซับน้ำมันอยู่ตรงนี้ค่ะ ปล่อยไป โอเค เหนื่อยเลย